สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน พอดีนะครับไปเจอควันหลงเกี่ยวกับฟุตซอลโลกนิดนึงนะครับ ก็ไม่เชิงควันหลงหรอกครับแต่ว่าเป็น ทีมอาจจะเป็นทีมในดวงใจของแฟนฟุตซอลชาวไทยไปแล้วก็ได้ครับก็คือทีมชาติฝรั่งเศส หลังจากที่พวกเขาเนี่ยมีแมตช์อัปยศนะครับกับ ทีมชาติอิหร่านไปแล้วนะครับ เขาก็ประสบความสำเร็จนะครับในรอบที่แล้วด้วยการหลีกเลี่ยงการพบกับทีมชาติบราซิลเป็นครั้งที่สอง นะครับด้วยความพ่ายแพ้แล้วก็มาชิงที่สามกับทีมชาติยูเครนนะครับ พอมาชิงที่สามแล้วผลปรากฏว่านะครับเขาไม่เอาแม้กระทั่งที่สามครับ พ่ายแพ้อย่างขาดลอยไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งให้กับทีมชาติยูเครนสรุปแล้วก็คือไม่ได้ที่สาม เขาไม่เอาแม้กระทั่งที่สามนะครับทีมชาติฝรั่งเศส เพราะว่าภารกิจการมาฟุตซอลโลกครั้งนี้เนี่ย เขามาเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการเจอทีมชาติบราซิลเท่านั้นครับ อย่างอื่นเขาไม่เอาเลยเข้าชิงเขาก็ไม่เอาครับที่สามเขาก็ไม่เอานะครับ ก็ถือว่าจบทัวร์นาเมนต์ไปด้วยความสำเร็จนะครับของทีมชาติฝรั่งเศส ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับสตาฟทีมงานนักเตะทุกท่านนะครับชาวฝรั่งเศสที่ท่านบรรลุจุดประสงค์ทุกประการ ในการแข่งขันครั้งนี้ ด้วยการโชว์ฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมนะครับ ในการหลบเลี่ยงการพบกับทีมชาติบราซิลถึงสองครั้งสองครา แล้วก็ไม่เอาแม้กระทั่งอันดับที่หนึ่งถึงสามนะ ก็ได้อันดับที่สี่ไปครับสำหรับทีมชาติฝรั่งเศส ก็ถือว่าเป็นควันหลงนะครับนำมารายงานว่า ในรอบชิงที่สามฝรั่งเศสพ่ายแพ้ให้กับยูเครนไปอย่างขาดลอยครับ เจ็ดประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่าฝรั่งเศส ก็บรรลุจุดประสงค์ทุกประการนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับทีมชาติไทยของเราชั่วโมงนี้นะครับต้องเป็นเรื่องคิงคัพครับ มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับความ สนใจนะครับอีกห้าวันเท่านั้นนะครับด้วยความตื่นเต้นเลยเราจะได้ดู การแข่งขัน ทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญที่สุดนะครับในเดือนนี้ก็คือการแข่งขันทัวร์นาเมนต์คิงคัพนะครับที่จังหวัดสงขลา ทีมชาติไทยของเรานะครับ วันพรุ่งนี้เนี่ยก็มีหมายกำหนดการนะครับ ในการเดินทางไปจังหวัดสงขลา ก็คือ เก้านาฬิกานะครับนักเตะทุกคนมารายงานตัวนะครับที่ท่าอากาศยานดอนเมืองอาคารสองขาออกนะครับประตูที่สิบสี่ แล้วก็ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับก็ออกเดินทางไปจังหวัดสงขลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับเดินทางถึงท่าอากาศยานหาดใหญ่ สิบแปดนาฬิกานะครับ ฝึกซ้อมที่สนาม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ถือว่าไปถึงก็ทำการฝึกซ้อมทันทีนะครับในช่วงเย็นวันนั้นเลย สำหรับโปรแกรมการแข่งขัน ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ห้าสิบนะครับขอแจ้งซ้ำอีกครั้งหนึ่ง วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีก ห้า วันนะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติซีเรียพบกับทีมชาติทาจิกิสถาน ที่สนามกีฬาตินาซูลานนท์วันเดียวกันครับเวลา ยี่สิบนาฬิกา ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ณสนามกีฬาตินาซูลานนท์ โปรแกรมแข่งขันวันที่ สิบสี่ ตุลาคมเป็นการพบกัน ระหว่างผู้ชนะ นะครับในวันที่ สิบเอ็ด ทั้งสองคู่เนี่ยจะมาชิงชนะเลิศกันในเวลา ยี่สิบนาฬิกา ส่วนผู้แพ้นะครับในวันที่ สิบเอ็ด ทั้งสองคู่ จะมาชิงที่สามกันในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดนะครับ ทาง Facebook YouTube ช้างศึก Official นะครับ แล้วก็ Facebook เอฟ เอ Thailand และ ถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีคือไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ประจำเดือนนี้เลยครับเป็นไฮไลท์เลยสำหรับเดือนตุลาคม หลังจากทัวร์นาเมนต์นี้ คิงคัพนะครับวันที่ ยี่สิบสาม ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ก็จะลงทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือก ที่จังหวัดชลบุรีนะครับต่อเนื่องเลย สำหรับการแข่งขันของทีมชาติไทยในครั้งนี้นะครับ หลายๆคนก็ได้ ติดตามโดยเฉพาะนะครับโฟกัสกันที่ตัวผู้เล่นเลย ในระยะที่ผ่านมาที่เรา เห็น มาซาดะอิชิเรียกตัวนักเตะยังบัตรคือนักเตะอายุน้อย ขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ ตอนแรกก็ยังมีข้อกังขาว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ถึงการมารวมตัวกันอย่าง มีเวลาฝึกซ้อมน้อยนะครับแต่บทพิสูจน์ต่างๆมันทำให้เราเห็นแล้วครับว่าเราเดินทางไป ประเทศเวียดนาม แข่งขันที่กรุงฮานอยนะครับรายการศึก แอล พี Bank Cup ที่ผ่านมาเนี่ย ที่รัสเซียบินหนีเราไปนั่นแหละครับหนีพายุไปอ่ะ เอาให้แข่งอีกก็ไม่ยอมแข่ง เราเจอกับเวียดนามและชนะเวียดนามไปได้นะครับ ก็ถือว่า เราจะได้เห็นนะครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีเวลารวมตัวกันน้อย แต่ด้วยมาตรฐานการเล่นนะครับทำให้เราสร้างผลงานได้ค่อนข้างจะดีนะ สามารถเล่นผสมกลมกลืนได้ดีแล้วก็สามารถ ลงสนาม ด้วยคุณภาพนะครับในการเอาชนะเวียดนามมาได้ พอดีมีเพื่อนนะครับมาคอมเมนต์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องอาการรวมตัวของเราน้อยไปหน่อยนึงก็ บางครั้งก็น่าวิตกเหมือนกันครับเพราะว่าเรารวมตัวกัน วันที่เจ็ด แปด เก้า สิบเพียงสามวันแล้วก็วันที่สิบเอ็ดเราก็จะแข่งขันแล้ว ถือว่าเป็นการมารวมตัวกันค่อนข้างจะน้อยเลยสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในครั้งนี้ แต่นะครับผมคิดว่าอย่างนี้นะ ทีมชาติไทยของเราเนี่ย เราดูการแข่งขันมาระยะ แปดเก้า เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่โค้ชมาซาดะอิชิมาทำทีมนี้นะครับ การแข่งขันเนี่ยจะเป็นการ แข่งขันค่อนข้างที่จะใช้ระบบทีม ค่อนข้างจะมากพอสมควรในการเล่น แล้วก็ในระยะเวลาที่อิชิโค้ช ทีมชาติไทยนะครับเป็นผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเนี่ยเป็นเฮดโค้ชเนี่ย ตลอดเวลานะครับอิชิได้ตระเวนนะครับ เดินทางไปตามสโมสรต่างๆ แทบจะทุกสโมสรครับที่เป็นสโมสรใหญ่ๆในไทยลีก เราจะเห็นประจำเลยครับว่าอิชิทำงานเรื่องนี้มาตลอด ไม่มีใครใช้ให้ไปนะครับ แต่ว่าไปเองนี่แหละ ถ้าไปสเกลดูตัวผู้เล่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นหน้าที่ของเฮดโค้ชทีมชาติไทยเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่ง แต่มันมีหน้าที่บางอย่างนะที่อิชิ นะครับทำในระหว่างที่เขาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยมา แปดเก้า เดือนเนี่ย อิชิได้เดินทางไปตามสโมสรใหญ่ๆในไทยลีกนะครับ และก็ได้พูดคุยไม่ว่าจะเป็นโค้ชไม่ว่าจะเป็น ผู้จัดการนะครับทีมหรือว่าเป็นเจ้าของสโมสรต่างๆเนี่ย พูดคุยกันเรื่องอะไรครับ พูดคุยกันเรื่องระบบการเล่นสปีดบอลนะครับและทัศนคติต่างๆเกี่ยวกับการเล่นนะครับ คือพูดง่ายๆว่าอิชิเนี่ยพยายามที่จะ พูดใน เชิงไปเยี่ยมเยือนนั่นแหละครับ แต่มีมิติของการ พูดคุยในเรื่องของเทคนิคต่างๆในการแข่งขันนะครับเพื่อที่จะให้บรรดาทีมสโมสรต่างๆเนี่ย มีความมั่นใจคือมันมันเป็นการประสานนะครับ ประสานเชื่อมโยงกันแต่ละสโมสรเขาไม่ได้คุยกันแต่ว่าสิ่งที่อิชิทำคือ ด้วยความสัมพันธ์กับนักเตะในสโมสรที่ติดทีมชาตินี่แหละ อิชิก็เลยไปคุยเกี่ยวกับเรื่องสปีดบอลเกี่ยวกับเรื่อง passion การเล่นเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคต่างๆพอสมควรครับเท่าที่จะพูดได้ กับทางสตาฟทีมงานโค้ชแล้วก็ประธานสโมสรต่างๆ ที่มีนักเตะทีมชาติไทย นะครับสังกัดอยู่ ซึ่งตัวนี้แหละครับมันเป็นประโยชน์มาก ประโยชน์ตรงไหนรู้ไหมครับเพราะว่าลำพังสโมสรต่างๆต่างคนต่างอยู่ครับ ต่างคนต่างทำทีมต่างคนต่างคิด แต่เมื่อมีเฮดโค้ชทีมชาติไทยได้เดินทางนะครับไปพบปะพูดจาปราศัยนะครับ ให้ ความคิดเห็นเกี่ยวกับการเล่น ยกตัวอย่างเช่นให้รักษาเรื่องสปีดบอลนะครับแล้วก็ตลอดการเล่นเก้าสิบนาทีอิชิ พยายามพูดเสมอว่า ไม่อยากให้หยุดเกมนะพยายามที่จะเล่นให้ครบเก้าสิบนาทีไม่ คือพูดง่ายๆไม่ต้องเดินเล่นนะ นะครับให้นักเตะทุกคนมี ความ active ในการเล่นตลอดเวลาไม่ ไม่ให้เกมมันน่าเบื่อไม่ ไม่มีการหยุดเกมไม่มีการชะลอเกมไม่มีการดึงเกมคือเล่นเก้าสิบนาทีเต็มๆด้วยสปีดบอลที่เป็นระดับมาตรฐาน อันนี้อิชิเน้นเลยครับแล้วก็เรื่องการเป่าของกรรมการเนี่ย ก็คือเป็นเรื่องของการเป่าจะเป่าผิดเป่าถูกอะไรก็ตามแต่ให้โฟกัส ที่เกมมากกว่า อะไรประมาณนี้แหละครับที่อิชิไปพูดผมก็ไม่ทราบนะว่าอิชิพูดอะไรบ้าง แต่แน่นอนครับมันมีผลอย่างมาก มันเป็นการเชื่อมประสานเป็นคำพูดเดียวกันที่ไปพูดในทุกๆสโมสร ทำให้ทุกๆสโมสรรู้แล้วครับว่าอิชิไปพูดแบบนี้เนี่ยจะต้องปรับเรื่องสปีดบอลใส่กันแล้วครับ ไม่มีสโมสรไหนอยากเดินเล่นแล้วครับ มันเป็นแรงกระตุ้นชนิดดีเลยทำให้นักเตะภายในไทยลีกของเราเนี่ย มีแรงกระตุ้นนะครับในการที่จะแข่งขันกันอย่างสนุกขึ้นแล้วก็ใช้เทคนิควิธีการที่ทันสมัยขึ้นในการแข่งขันทำให้ไทยลีกเราเป็นส่วนหนึ่งเลยนะ นอกเหนือจากการแข่งขันระดับสูงแล้วนะ ทีมในลีกไทยลีกของเราเนี่ยซื้อตัวมานักเตะมาด้วยราคาแพง และมีการทำทีมในระดับมาตรฐานเลยนะครับระดับเอเชียเลยนะครับไทยลีกเราทุกวันนี้ แล้วก็ได้รับแรงกระตุ้นคืออิชิตะเวนไปเนี่ยมันกระตุ้นมากเลยให้ บรรดาโค้ชบรรดาทีมต่างๆเนี่ย ต้องปรับปรุงเรื่องนี้แข่งกันเลยครับ พอมาถึงจุดนี้นะ มันเกิดเหตุการณ์อะไรรู้ไหมครับ พอนักเตะในไทยลีกต่างๆเนี่ย มาติดทีมชาติไทย ถึงแม้ว่าจะมีการรวมตัวแค่ สองสาม วันเหมือนไป แอล พี Bank Cup ที่เวียดนามเนี่ย ปรากฏว่าสปีดบอลระบบทีมเนี่ย มันคล้ายๆว่ามันมันสามารถปรับจูนเข้ามาหากันได้เร็วมาก สามารถเล่นด้วยกันอย่างผสมกลมกลืนนะครับทีมชาติไทยเราเล่นกันเหมือนเรารวมตัวกันมาเป็นเดือนนะ ทั้งๆที่มามารวมตัวกันไม่กี่วันนะก่อนจะเดินทางไปเวียดนาม เช่นเดียวกันครับกับทีมชาติไทยเรากำลังเดินทางไปสงขลาในวันพรุ่งนี้เนี่ย ซึ่งเพื่อนๆในหลายคนก็เป็นห่วงนะ ผมเองก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะสามวันเรารวมตัวกันเพื่อจะแข่งขันกับฟิลิปปินส์ แล้วก็ ผู้แพ้ชนะระหว่างซีเรียกับทาจิกิสถานเนี่ย ซึ่งเป็นทีมที่เราไม่ใช่ว่าจะไปประมาทได้เลยนะ ไม่ใช่ชนะง่ายๆเลยเราจะเป็นยังไงเรารวมตัวแค่สามวัน ในขณะที่ทาจิกิสถานซีเรียเนี่ยเขาแข่งขันต่อเนื่องนะมาจากอเมริกาครับ ทีมเหล่านี้นะครับเดินสายนะ เห็นว่ามาแข่ง International A-Match เนี่ย มาแข่ง King Cup แต่เขาเดินสายมานะทีมเหล่านี้นะครับเพราะว่า เขาไม่ได้เข้าไปในฟุตบอลโลกรอบสิบแปดทีมสุดท้ายเหมือนกันเขาก็เดินสายเก็บคะแนน ranking เขาครับ เดินสายล่าเงินรางวัลเขาแหละ ให้นักเตะได้อุ่นเครื่องได้ทดสอบฝีเท้าและที่สำคัญ ได้เตะอินเตอร์เตะ International A-Match เพื่อจะเก็บคะแนน ranking ฟีฟ่าด้วย เขามีความต่อเนื่องนะเขาทัวร์ เขา on tour ครับ ในขณะที่นักเตะเราเนี่ยเพิ่งมารวมตัวกันครั้งแรกแมตช์เดียวจริงๆกับเวียดนาม และครั้งนี้เรามารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองหลังจากที่เราตกรอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกมา เพราะฉะนั้นแล้วก็น่าเป็นห่วงนะครับสามวันที่เรารวมตัวกันก่อนจะลงแข่งขันคิงคัพที่เราหวังถ้วยเนี่ย แต่อย่างที่ผมพูดแหละครับ ว่าอิชิได้ปูพื้นฐานไว้มากพอสมควรและระดับ ต้องต้องชมเชยไทยลีกเราเลยนะยกระดับ เกรดฟุตบอลไทยลีกขึ้นมาทำให้ตะเข็บรอยต่อระหว่างไทยลีกกับทีมชาติไทยชุดอิชิที่โค้ชเนี่ย มันไร้ตะเข็บครับ มันเป็นการเล่นที่คล้ายคลึงกันมากคือมีสปีดบอลที่รวดเร็ว นะครับตามมาตรฐานเจลีกเลยนะคล้ายๆกันนะกับเจลีก ถึงถึงจะยังไม่ฟิตเท่าเจลีกแต่ผมคิดว่าคล้ายแล้ว เราเริ่มยกมาตรฐานระดับฟุตบอลเราในในลีกเราเนี่ยสามารถต่อกรจากทีมจากเยอรมันนะทีมจาก ลีกแข็งแกร่งจากเอเชียเราก็สามารถชนะได้นะ นี่นี่นี่เป็นสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยสำหรับปี สองพันยี่ สี่ ดังนั้นนะครับนักเตะที่อิชิเรียกมาติดทีมในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นที่สบายใจได้นิดนึงว่า จะมีการปรับจูนกันไม่ยากนัก ในเวลาแค่ สองสาม วันผมคิดว่าน่าจะปรับจูนกันได้ และเชื่อในความเป็นมืออาชีพของนักเตะทุกคนครับ นี่คือการเตะแบบมืออาชีพครับ คือ professional ในฝั่งพีระมิดฝั่งขวาแน่นอนครับ ดังนั้นเวลา สาม วันเนี่ยจะพอไหม ผมคิดว่าเราเห็นตัวอย่างใน แอล พี Bank Cup แล้วครับว่ามันมันเพียงพอครับ ในการที่จะทำให้นักเตะเราสามารถปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็สามารถเล่นร่วมกันได้อย่างมีระบบ คิดว่าน่าจะ น่าน่าจะออกมาดีนะสำหรับคิงคัพและมีโอกาสที่จะ คว้าถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งนี้ไว้บ้านเราสูงมาก ก็รอดูครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ผมเชื่อมั่นอย่างหนึ่งนะอย่างที่ผมพูด ที่ผมพูดมายืดยาวว่าอิชิไปทำอะไรตามสโมสรต่างๆ เพราะผมอยากจะพูดให้ท่านผู้ฟังที่เคารพได้ทราบว่า เหตุใดหรือทำไมนักเตะเราเนี่ย ถึงสามารถปรับจูนเข้าหากันได้เร็วมาก เพราะอะไรครับ เพราะมันระบบเดียวกันครับ อิชิได้วางระบบลงไปในไทยลีกแล้วบางส่วนนะ แล้วโค้ชทุกคนเนี่ย โดยเฉพาะที่จบ pro license มาก็มีมาตรฐานเดียวกันครับ ในการโค้ช ในการฝึกสอนนักเตะในรูปแบบการเล่นแบบใหม่ และให้ทันยุคทันสมัยนะครับ ดังนั้นนะครับ การแข่งขันคิงคัพในครั้งนี้ถึงแม้ว่าเราจะรวมตัวกันในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราก็ซ้อมเลยมีเวลาซ้อมวันที่แปด ที่เจ็ดนะครับ วันพรุ่งนี้วันที่เจ็ด วันที่แปด วันที่เก้า วันที่สิบ ได้ซ้อมอยู่แล้วครับ สี่วันนะ คงประมาณ สี่วันน่าจะเพียงพอ ผมว่าใช้ได้แล้วครับ และการแข่งขันกับ ฟิลิปปินส์เนี่ยก็จะทำให้นักเตะไทยเราเนี่ยได้มีโอกาส เล่นด้วยกัน นะครับ เป็นทัวร์เป็นทัวร์นาเมนต์ เป็นแมตช์ในทัวร์นาเมนต์นะ ก็น่าจะเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีที่จะเจอทีมแข็งแกร่งอย่างซีเรีย หรือว่าทาจิกิสถานอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบสี่ ก็รอติดตามให้กำลังใจครับ วันพรุ่งนี้แล้ว นักเตะทีมชาติไทยเราจะบินไปสู่แดนใต้แล้วนะครับ ก็ขอให้พี่น้องชาวใต้ให้การต้อนรับ สำหรับนักเตะไทยเราครั้งนี้นะครับ ในการไปเยือนถึงสงขลานะครับ ในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ ก็เราจะร่วมให้กำลังใจทีมชาติไทยด้วยกันครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์